สักนิดนึงนะเฮ้ยฟรีในฟรีเหรอ บ้าฟรีในฟรีว่ะ คำเตือนการพนันเป็นสิ่งไม่ดีขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงเด็กน้อยอายุไม่ถึงสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำพี่เตือนแล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนไปอ่ะสวัสดีอยู่กับโอ๊ะคงเดิมช่อง นักปั่นTUBER นักปั่นTUBER นะนะวันนี้ก็อยู่กับหน้าเว็บโจ๊กเกอร์เบกศูนย์ศูนย์เจ็ดรู้จักปะโจ๊กเกอร์เบกศูนย์ศูนย์เจ็ดอะที่ฝากถอนไวโอนไวอะจ้าคนรวยอะเปย์ตลอดโอนไวตลอดก็วันนี้มีงบดุลที่ สามพันสามร้อย บูท อ่ะฮะ ก็เช่นเคยก่อนจะไปเล่นเกมกันอย่าลืมกด subscribe กดถูกใจให้ผมด้วยนะ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่อยากจะฝากช่อง ฝากอะไรดีๆมันมาเอาไว้ให้กับทุกคนนะก็ลืมฝากรหัสไว้แล้วนะจริงๆแล้วนะ ก็ อยากจะบอกว่าอ่ะฮะอ่ะฮะ วันนี้มีงบมาแค่นี้มาดูกันว่าจะเล่นเกมอะไรดีอ่าผมวันนี้วันนี้ยอมรับเลยว่ายังไม่เลือกเกมมานะครับคิดอยู่เหมือนกันว่าจะเล่นเกมอะไรเกมนี้ละกัน เดนไม้ นะของดีๆอย่างนี้กักไป กักไปให้เด็กๆมันดู ว่าของจริงเรื่องปิ้งย่างมันเป็นยังไงนี่ คุยซะแล้วไปคุยว่าของจริงซะแล้ว ใช่หรือเปล่าใช่ของจริงหรือเปล่า น้องๆรู้จักของจริงหรือเปล่าครับ หรือว่าน้องๆมารู้จักเพราะว่าพี่กระไม้รู้จักหรือเปล่า ก็ อืมมีงบมาสามพันสามระบุ ก็เรื่องซัก แปดร้อยห้าสิบลองเชิงไป ฮึบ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  อุโบอุบะ ไม่ระเบิดดังคอนคือ อย่าลืมนะฝากก็ด้วยโจ๊กเกอร์เบกสูงสูงเจ็กฝากถอนองค์ไว้ เจอกัน อุ้ยได้ตัวเจเหรอ เจมันตัวถูกนี่แต่ถ้ามาห้าแถวก็ได้อยู่นะ ทำมันเล่น ได้อยู่นะถ้ามาห้าแถวอะ ถ้ามานะเนี่ย รู้จักไหมหืมว่าถ้ามาน่ะ มาสักหน่อยไหม อ๋อให้พี่สักหน่อย สักนิดนึงนะเฮ้ยฟรีในฟรีเหรอ บ้าฟรีในฟรีว่ะ อ่ะฮะ ฟรีในฟรีครับน้องๆอ้วว่านะ อ้วว่าเนี่ย ทำไมนี้ไม่แตกเนี่ยยังไม่ได้ตังเลยเนี่ยยังไม่เจอเจเลย โจเจลเจละเจเนี่ย อ๋อไม่มาเลยเลยกกยกไปเลย ดูมังเลย มังไม่มาเลยนี่อุ้ยหาแถวแล้วเหรอ วะบอกแล้วว่าของเก่ง บึบหนึ่งพันหนึ่งร้อยซื้อแปดร้อยนะ ต้องมาห้าแถวเท่านั้นถึงจะรวยนะตัวเจนะมันตัวถูกนะ บืบฟรีในฟรีนะลูกต้องมากกว่านี้นะลูกห้าแถวอีกรอบบ้างไหม ตามแถวลอกเลยนะทำแถวน้อยน้อยนะ ดูสิอ๋อพังสอง ฮึบ แล้วก็ฟรีในฟรีอีกฮึบก็หยุดไปเลย ฮึบก็หยุดไปเลย โอ้โหเมื่อกี้ก็กยกมันก็ยังได้ห้าแถวเนี่ยอันนี้มาแหงได้เลย มึบ มึบ สามแถวไม่มีพักไม่พอง หรือเรียกอย่างว่าสามแถวไม่ยกไม่ย่อง อ๋อ มองฟรีนะฟรีนะเว้ยมันของสองควงได้มากกว่านี้ไหม ห้าแถวเพิ่มเรียบร้อย โอเค ถ้าเงี้ยโอเค บืบ บืบสองพันสามซื้อแปดร้อยแล้วสองพันสาม ของจริงอะครับ บุยบุย ก็ทุนมาสามพันสามมีกำไรแล้วก็ อีกไม้หนึ่งซื้อไม้พังเก็กเลย ก็คงดูไป ฮึบ ผมว่าไม่ขาดทุนหรอก ว่าว่านะว่าว่าไม่ขาดทุน ฮึบขอเป็นตัวแพง ตัวแพง เอาแล้วมา ตัวแพงออกมา ปุ้ม ตัวจีอีกแล้วอะ โอ้ผมว่าไม่น่ารอดดอกนี้ ดูทรงแล้ว กดหยุดไปเลยไม่น่าลอก ไม่น่าลอก ไม่น่าลอกเพราะใช้ครีมเฮ้ยนั่นมันน่ารอด โอ้โหเรียบร้อย ดูดิครับพอซื้อแพงครับ โดนเข้าแล้ว โดนเข้าแล้ว โดนเข้าแล้วโดนเข้าแล้วโอ้โหสี่แถวนึกว่าจะห้าแถว ห้าแถวยังได้พอได้คืนมั้งเอาสี่แถวก็เอาก่อนโอ้โหคืนอย่างน้อยซื้อพังเก็ก แต่มาเท่าทุนเหรอ ไม้สุดท้ายครับ ก็จะได้เสียผมไปแล้ว แต่ผมว่ามันต้องได้แต่เกมมันไหลลื่นมากเลยนะครับผมบอกกอง ผมว่ามันได้ว่ะ เพิ่มมาที่สองพันห้าไป จากไม้ให้เด็กมาดู ตุกโลกโล ท่องคาถาตะเลียว ปุ้มโอ้ ไม่ใช่ตัวเจก็เป็นตัวคิวตัวแพงไม่น่าหรือไงนี้ตัวคิวก็ได้ขอห้าแถวสองรอบติดไป แต่ว่าตัวคิวเนี่ยผมชอบนะทุกชโลกกับมันอยู่ ยีบูยีบูต้องคาถาฮึบห้าแถวโอ้โหสี่แถวโอเคโอเคโอเคสี่แถวทุกรอบก็ได้อะไม่เอาห้าแถวไม่โลภอะ ขอสี่แถวทุกรอบ แบบเนี้ย ทุกรอบ ขอร้องขอร้องละได้ปลูก ได้ปกละ ได้ปกทางให้อ้วกหน่อย เออ ลังส่งไก่เออโอเคโอเคเหมือนที่เราคุยกันไว้เลย อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าซื้อตั้งสองพันห้านะ อย่าทำกับอ้วกอย่างนี้อ้วกซื้อสองพันห้า อย่าทำเออมาเรื่อยๆสี่มาสี่แถวสี่ห้าก็ได้ อ้วกขอห้าได้ไหมถ้าสี่ไม่ได้อ้วกขอห้าได้ไหม อ้วกขอห้าได้ไหมสองหมุง สองหมุงอึ้งมาสี่ก็ยังดี ต้องอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวดูได้ได้ดูนะ ฮึบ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  ไม่เป็นไรหักคงนิดหน่อย แต่ว่าก็ถือว่า เล่นให้ดูละกันเล่นเล่นที่คิดว่าว่าว่าเล่นเกมให้ดูละกัน ว่าได้กำไรสองร้อยเพราะว่ามาสามพันกำไรห้าร้อยสิใช่เพราะมาสามพันก็ตามนั้น ก็ฝากช่องนักปั่นTUBERไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมนะโจ๊กเกอร์ไปส่งสูงเจ็กฝากผ่องวายองค์วางนะจ๊ะนะจ๊ะกังสวัสดีรักรู้